สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pakapong idea Facebook Pakapong idea แล้วก็แอดมินคนเดิมปุ้มปุ้ยเพชรอินดี้นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำโบเหลืองทองนะคะ ออกมาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ อุปกรณ์นะคะก็จะเป็น นี่เลยนะคะ ริบบิ้นต่วนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 22 มม.หรือมิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ ริบบิ้น ตัวนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าริบบิ้น ต่วนสีขาวความกว้างอยู่ที่ 10 มิลลิเมตร มีอะไหล่อยู่แล้วนะคะ วันนี้ที่มาทำเพราะว่ามีออเดอร์ลูกค้าสั่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีอะไหล่ตัวนี้เหลืออยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาทำต่อได้เลยนะคะ เพื่อที่วัสดุของเราก็จะได้ไม่เหลือใช้นะคะทุกคน มีเยอะเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ 30 ลวด 20 เซนติเมตรนะคะ ลองทำดูเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ วัดปลายมา 5 นิ้วนะคะ โค้งกลับมาแบบนี้ โค้งกลับมาแบบนี้ เดี๋ยวจะทำหลายอันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดไม่ทันก็ ค่อยๆรีตามนะคะ แล้วก็ staple ขาดไม่ได้นะคะ ย้อนดูก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ปึ๊บ วันนี้มา ตอนเช้าๆนะคะ ทุกคนอากาศดีๆเนาะ ความกว้างตัวนี้ก็สักประมาณ 4 นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ เสียงอะไรเนี่ยทุกคน มากันอีกแล้วมาบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าไหนๆก็ได้ทำส่งลูกค้าแล้วปุ้ยก็เลยถือโอกาสลงคลิปให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันเนาะ เพื่อนๆก็จะได้เอาไปทำเองได้นะคะ แต่ใครที่ ต้องการแล้วทำไม่ได้ก็ หรือต้องการจะซื้ออะไรวัตถุอะไรวัสดุนะคะ ก็ ไปสั่งได้ที่ Shopee ได้เลยนะคะ Shopee ร้านชื่อว่าร้าน Pakapong idea นะคะ หรือ Ribbon by Pakapong idea นะคะ ชอบความเป็นริบบิ้นแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ เพราะว่าริบบิ้นมันมีหลากหลายสี มันก็ เหมือนแบบเราเป็นคนที่ต้องมีสีสันในชีวิตเบย นะคะ ทำไปได้สักพักหนึ่งก็ความที่เรียกว่าสมาธิสั้นก็มาอีกนะคะเดี๋ยวจากนี้เราจะมาประกอบแล้วนะ ประกอบก็แค่ทำเหมือนกัน 2 อันปึ๊บ นี่ขั้นตอนนี้จิกลงไป มัดเลยนะคะ รวดเร็วมากค่ะทำแบบนี้รวดเร็วที่สุดละ แบบนี้นะคะ ปึ๊บเสร็จแล้ว นี่ วางลงแบบนี้ 1 2 3เอาลวดวาง จับปลายให้เท่ากัน มัด แบบนี้นะคะ ปึ๊บ 2ละ จับแค่นี้ อยากเลย 2แค่นี้ แบบนี้ กี่อันละคะทุกคน 5 อัน 5 อันเราก็จะมาเก็บ 1 2 3 4 5 ครึ่งทางแล้วค่ะ เป้าหมายคือ 30 อันนะคะ โอเค แข่งกับเวลาสุดๆ นี่ อันนี้ไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับจีบเลยค่ะ แต่ละอันเราต้องมา จับตอนที่เราจะมัดลวดนะคะ เรียงไว้นิดนึง เรียงเขาไว้นิดนึง เพราะจะได้รู้ว่าถึงกี่อันละ เพราะว่าเราจะมีเป้าหมายทั้งหมด 30 อัน ทำไปก่อนหน้านี้แล้ว 10 อันค่ะ เมื่อกี้ก็ 5 แล้วใช่ไหมคะ 15 อ่ะ ครบละ 1 2 3 4 5 20 อันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเล่นขั้นตอนแรกก่อนเนาะ ปลาย 5 7 ตัด 1 2 3 4 แล้วก็อันที่ 5 ค่ะ 5 แล้วนะคะ เราจะเอาอีก 5 อันก็เสร็จแล้วค่ะ finish แล้วก็ทำอีกอันหนึ่งเป็น 31 เอาไว้เป็นตัวอย่างให้กับทีมงานนะคะ 6 7 8 9 10 ครบแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำตรงกลาง เสร็จปุ๊บก็จัดนิดนึงนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง ลืม ติดไปเลย <laughs> ลืมใส่เกสร สาม อ่ะ ลืมอีกแล้ว รีบไปหน่อย ลวดจะหมดหรือยัง สี่ ห้านะคะทุกคน ห้า ห้าละเก็บ จะได้ไม่รกโต๊ะ สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ลวดไม่พอค่ะ เดี๋ยวเรามาทำลวดก่อน อันนี้ก็คือที่วัดก้านลวดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งเอาไว้มัด จริงๆมันมีนะ อันนี้ โอเค ลุยต่อเลยค่ะทุกคน ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วค่ะ ดูบ่อยๆ เริ่มเป็นหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วนะคะทุกคน ทั้งหมด 5 อันค่ะ เดี๋ยว อย่างมัดละ 5 ก็เดี๋ยวจะไปส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วนะ แถมให้ลูกค้าค่ะ